อันนี้ก็เมืองดูเดอยูราเนาะค่ะเนาะ ทางน้ำนะจ๊ะเด้อ หาที่จอดเรือก่อนค่ะ แล้วก็นำพากันไปย่างเบิ่งลม เมืองนี้ใกล้กับประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ ใกล้กับ มันก็มีภูเขา มีอันตะเลิดกั้นอยู่ค่ะ ก็ แต่ว่าอันเป็นเมืองเขตแดนกันว่ากันเนาะ บ่ไกลกันปานใด ดูเดอยูราค่ะ เมืองใหญ่นะคะที่เห็น